เวลาเครียดอะไรก็ตามแต่ในดุนยานี่พี่น้องให้ทำสามอย่าง อินชาอัลลอฮ์รับรองว่าทำสามอย่างนี้แล้ว ความเครียดความกังวลใจความทุกข์ระทมใจความเสียใจการอกหักสิ่งต่างๆเหล่านี้จะหายไปจากจิตใจ หนึ่ง เวลาเครียดอะไรมาก็ตามแต่เหมือนดังที่อัลลอฮ์ใช้ให้ท่านนบีทำนบีเครียดกว่าเราเยอะ ตอนรับวะฮีแรกๆรู้ว่าเป็นยังไง อัลลอฮ์ให้จิบรีลมารัด บีบรัดตัวนั้นแน่นนะ หายใจเกือบไม่ออกเนี่ยท่านนบีเกือบตายเนี่ยแล้วก็ปล่อย พอปล่อยแล้วอิกเราะมุฮัมมัดจงอ่าน ท่านนบีก็ไม่รู้ว่าใครมาตรงเนี้ยแล้วมาใช้ให้ฉันอ่านนบีก็บอกมาอานะบีกอริอินฉันอ่านไม่เป็นฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ฉันจะอ่านยังไงล่ะ ญิบรีลรัดครั้งที่สองรัดแน่นกว่าครั้งแรกเกือบจะตายนะหายใจไม่ออกแล้วก็ปล่อยอิกเราะ จงอ่าน อ่านไม่เป็น ตอนนั้นจะล้มอยู่แล้วนะอ่านไม่เป็นอ่านไม่ออกครั้งที่สามรัด รัดแน่นเกือบจะหมดลมแล้วก็ปล่อยท่านนบี แล้วก็บอกว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักห้าอายะแรกของนั้น พอกลับมาถึงบ้านทีนี้แล้วโอ้โหนอนไม่หลับมันสั่นไปหมดแล้วกังวลใจที่สุดร้อนใจที่สุดว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกัน ก็ได้ภรรยาดี ภรรยาเหมือนกับพวกเราหรือเปล่า พอลาสามีเครียดๆมาเป็นไง บอกแล้วไม่จำใช่ไหม เตือนแล้วใช่ไหม เป็นแบบนี้เปล่าพระนางคอดียะห์ไม่เป็นแบบนี้ โอ้นบีจะเป็นอะไรเหรอนบีเล่าให้ฟังโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันมีเครือญาติอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่รู้เรื่องราวของบรรดานบีก่อนๆรู้เรื่องราวของอะไรนะประวัติศาสตร์คัมภีร์ก่อนๆไปถาม พอไปถามปั๊บก็เอาเรื่องมาบอกกับท่านนบีแต่ท่านนบีก็ยังกังวลใจเลยต่างๆครับ ตรงนั้นเนี่ย ก่อนที่จะพูดเนี่ยนะนบีบอกว่าซัมมิลูนีซัมมิลูนี หรือดัสซิรูนีดัสซิรูนีเอาผ้ามาคลุมให้ฉันทีเอาผ้ามาคลุมให้ฉันทีฉันหวาดผวาฉันหนาวฉันกลัวไปหมดแล้ว ตรงนั้นน่ะท่ามกลางความเครียดที่สุดของท่านนบี อัลลอฮ์ใช้ไง ยาอัยยูฮัลมุดดัสซิร กุมฟะอันซิร วะร็อบบะกะฟะกับบิรวะซิยาบะกะฟะตอฮิร นะเอาโทษทีอีกอายะหนึ่งยาอัยยูฮัลมุซัมมิลโอ้ผู้ที่นอนห่มผ้าคลุมกายเอ๋ยมุฮัมมัด โอ้มุฮัมมัดที่นอนห่มผ้าคลุมกายเอ๋ยนี่นะ กุมกุมิลไลละอิลลากอลีลา ตรงนี้ให้เจ้าลุกขึ้น ละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดในยามค่ำคืน อิลลากอลีลาละหมาดเกือบตลอดทั้งคืนยกเว้นเล็กน้อยเอาไว้พักผ่อนเท่านั้นเอง เห็นไหมท่ามกลางความเครียดมากที่สุดอัลลอฮ์ใช้ให้ท่านนบีลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืน ละหมาดในยามค่ำคืนไประยะนึงนิสฟะฮูอาวิงกุสมินฮุกอลียาครึ่งคืนก็ได้หรือน้อยกว่าครึ่งคืนก็ได้หรือเกือบจะตลอดทั้งคืนก็ได้ให้รักษาใจด้วยการละหมาดตะฮัจญุด เรื่องละหมาดนะ พอหลังจากนั้นกุรอานบอกต่อมาอีกนะวะรัตติลิลกุรอานะตัรตีลาให้อ่านกุรอานช้าๆอ่านกุรอานช้าๆแล้วมันจะเยียวยาความกังวลใจออกไปจากจิตใจทั้งหมดเราเชื่ออัลลอฮ์ตรงนี้ไหมล่ะเพราะลักษณะของอัลกุรอานนั้น อัลลอฮ์แจ้งบอกเป็นชีฟาอุลลิมาฟิสสุดูรมันเป็นยารักษาโรคทางจิตใจความเครียดความกังวลความทุกข์ระทมการอกหักการเสียใจรักษาได้หมดในกุรอาน ละหมาดอ่านกุรอานอีกอายะหนึ่งบอกว่าอาลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินุลกุลูบไม่ใช่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ดอกหรือที่ทำให้ใจเนี่ยมันสงบ สามอย่าง ละหมาดตะฮัจญุดอ่านกุรอานช้าๆซิกรุลลอฮ์สามอย่างเนี่ยพี่น้องความกังวลใจในดุนยานี่หมดเลย